นี้ part ที่สองนะครับ ถ้ามาจะมาบริจาคโลหิตนะครับ ยาเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือ การรับประทานยา การรับประทานและไม่มีอาการบริจาคโลหิตได้ ก็คือพวกยาแก้แพ้ ยาแก้ปวดพาราเซตามอล พวกนี้คือกินได้บริจาคได้นะครับ ถ้าประเภทที่ต้องงดก่อนบริจาคโลหิตก็คือนี่ยาพวกยาปลูกผม อันนี้อ่านไม่ออก นะครับ ยกเว้นหนึ่งเดือนกับหกเดือน กลุ่มยาแก้ปวดนะครับ แก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด นะครับ หลังหยุดยาประมาณสองวัน นะครับ นี่และส่วนที่ รับประทานและควบคุมโรคได้ สามารถบริจาคโลหิตได้คือพวกยารักษาโรคเบาหวาน ความดันโลหิต คุมกำเนิด ลดกรดยูริก ลดไขมันในเลือด ยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะ ยาใช้ภายนอก ยานอนหลับ ยาคานคาย ยาต้านเศร้านะครับ จะต้องไม่มีการปรับยาในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ส่วนการกินยาพวกการ ยารักษาสิวก็คือพวกยาปฏิชีวนะ ต้องครบเจ็ดวันก่อน นะครับ ยากลุ่ม เรตินอยด์ต้องหยุดยาก่อนบริจาคโลหิต นะครับ แล้วก็กลุ่มเนี้ยอะไรอ่านไม่ออก นะครับ พวกนี้ก็คือควรที่จะต้องดูให้ ชัดเจนนะ พวกนี้คืองดบริจาคโลหิตถาวรนะครับ มาเป็นความรู้ให้ครับ